สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ รายการที่จะพาคุณผู้ชมอัปเดตข่าวบันเทิงและข่าวดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบ และรายการก็มีเกร็ดสาระความรู้คำคมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ทำแล้วเสียใจยังดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำ ไม่กล้าก็ไม่ก้าว ไม่ก้าวก็ไม่เดิน เมื่อมีความมืดย่อมมีแสงสว่าง เมื่อมีหนทางย่อมมีจุดหมาย และนี่คือคำคมดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และในคลิปนี้อุตาครูไพบูลย์กอดสาวคนดังแถมเรียกชัดว่าที่รัก เอ๊ะคู่นี้ไปคบกันตอนไหน อุตาสถานะคืออะไร ไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันได้เลยค่ะ ทำเอาชาวเน็ตถึงกับฮือฮาเป็นอย่างมาก หลังจากครูไพบูลย์แสงเดือนศิลปินหนุ่มซุปตากับกับนิวนิว ธนวลัย ธนรัตนหิรัญหรือนิวนิวเอลเด้ง อดีตคนรักของเติ้ลธนพล มีภาพคู่แบบสนิทสนมกับครูไพบูลย์ สนิทสนมชนิดที่แนบแน่นคู่กันเล่นเอาถามกันเซ็งแซ่ว่าคู่นี้เขาไปคบกันตั้งแต่ตอนไหนหรอ สถานะของคู่นี้คืออะไร และเคมีของทั้งคู่ช่างมุ้งมิ้งดีต่อใจชาวเน็ต โดยใน ไอ จี มีการแชร์คอลเลกชันภาพถ่ายอวดซีนหวานเวอร์นี้ เผยแคปชั่นค่ะว่าเมื่อที่รักมาหาก็จะมาเมาตาลอยๆหน่อย ซึ่งช็อตนี้ก็เป็นที่ฮือฮา คือครูไพบูลย์กับนิวนิว ยืนโพสท่าระยะประชิด ทั้งมีการโอบกอดโอบเอวทั้งจุ๊บจุ๊บ สาดความมุ้งมิ้งออกสื่อแบบนี้ เรียกว่าจัดหนักไม่เกรงใจคนโสด งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ